สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้จะเหมาะสำหรับครูผู้สอนที่ต้องการนำเสนอด้วยวิดีโอแล้วก็เห็นหน้าครูผู้สอนหรือผู้บรรยายด้วยเราจะใช้ Canva ในการทำ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ canva.com เราเริ่มตั้งแต่แรกเลยเนาะ นะครับคลิกที่เข้าสู่ระบบ คลิกที่ดำเนินการต่อด้วย Google แล้วเราก็ไปเลือก Gmail ของเราที่เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กรอกรหัสผ่าน เสร็จแล้วคลิกถัดไปก็รอสักครู่ก็จะเข้าสู่หน้า Canva ของเรา พอเราเข้าสู่หน้า Canva ของเราแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้เป็น Presentation ในการนำเสนอซึ่งในการนำเสนอนั้นเราสามารถเสนอได้ในรูปแบบคล้ายกับ PowerPoint ก็ได้ เสนอในรูปแบบ PDF ก็ได้เสนอในรูปแบบวิดีโอก็ได้ วิดีโอนั้นมีทั้งให้เห็นหน้ากับไม่เห็นหน้าแต่ตัวนี้เราจะทำให้เห็นหน้าเราคลิกที่ Presentation แล้วคลิกที่ Presentation 16:9 ก็จะมากดตรงนี้ก็จะมาปรากฏเทมเพลตให้เราเลือกเดี๋ยวเราลองค้นหาเก็บเรื่องของ อะไรดีสิ่งแวดล้อม การนำเสนอสิ่ง เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็แล้วกันนะครับเราก็ enter ก็จะมี ให้เลือกเยอะแยะเลยเราสมมติเราตรงนี้จะมีอยู่10สไลด์ นะครับ เราก็ เลือกมากดมา เราเอานี้ก็ได้นะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ สวยดีนะครับพอเราเลือกแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนรูปภาพอะไรก็ได้ตรงนี้จะมีบอกใช้ทั้งหมด13หน้าไหมนะครับ13หน้าเนี่ยเราบอกใช้หมดนะ คลิกไปเลยใช้หมดทั้ง13หน้า ก็จะมาปรากฏตรงนี้13หน้าเลย นะครับเราก็มาแก้เนาะแก้ตัวอักษรเปลี่ยนรูปภาพ นะครับลบอันไหนที่ไม่เอา นะหรือเพิ่มอันไหนที่เราต้องการใส่เนื้อหาไปหรือจะเพิ่มหน้าอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าเราแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้ว จุดประสงค์ของเราคือว่าเราจะนำเสนอโดยที่ปรากฏหน้าครูผู้สอนหรือผู้บรรยายอย่างไร นะครับพอเราใช้เสร็จเรียบร้อยสมมติว่าเราแก้อะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาคลิกที่แชร์ตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่ Present นะครับ Present ก็จะให้เลือกอีกนะครับ เราก็มาเลือก Present และบันทึก นี่นะ Present และบันทึก เห็นไหมก็จะปรากฏรูปหน้าอย่างนี้ละอันนี้ตัวอย่างช่วงนี้เราคลิกที่ต่อไป แล้วก็คลิกที่ไปดูไปที่สตูดิโอบันทึกเสียง เราก็รอตั้งค่าหน้ากล้องอันนี้เราก็จะใช้โน้ตบุ๊กทำเนาะหรือใครจะใช้แท็บเล็ตหรือมือถือก็เหมือนกันนะครับเราก็คลิกที่เริ่มการบันทึก จะ3 2 1เริ่มการบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยวินาทีตรงนี้ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆว่าหน้านี้เราบอกเริ่มต้นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของรีไซเคิล นะครับเราก็บรรยายไปตัวนี้สามารถหยุดชั่วคราวก็ได้หรือสิ้นสุดการบันทึกก็ได้พอเราบรรยายสไลด์แรกเสร็จเห็นไหมหน้าของเราอยู่ตรงนี้เราก็คลิกที่ สไลด์ที่2เราก็บรรยายไปว่าโอเคเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับหรือรีไซเคิลตัวเนี้ย เราก็จะมีเนื้อหาอะไรบ้างเราก็บันทึกไป แล้วตรงนี้ก็บอกกำลังบันทึกอยู่อันนี้ก็จะเดินหน้านับเวลาไปเรื่อยๆเราก็คลิกต่อไป นะครับแล้วเราก็บรรยายใน introduction นะเบื้องต้นคืออะไร เราก็บรรยายต่อไปไปจนเสร็จสิ้น เนาะสไลด์ที่4ไปเรื่อยๆแล้วก็บันทึกไป บันทึกไปเห็นไหมครับเราก็บันทึกไปเรื่อยๆก็อ่านไปแล้วก็บันทึกไป นะอ่านไปแล้วก็บันทึกไปจนจบ สไลด์ที่ เรา จนถึงสไลด์สุดท้าย พอถึงสไลด์สุดท้ายขอบคุณ นะหรือทำแบบฝึกหัดอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ สิ้นสุดการบันทึกก็ แล้วเราก็รอนะกำลังอัปโหลดบันทึก ของคุณ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนใหม่เราก็อาจจะคลิกยกเลิกและทิ้งไปเลยแล้วก็อัดใหม่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ตอนนี้เรารอให้ Canva บันทึก เสร็จเรียบร้อยก่อน เสร็จลิงก์บันทึกของคุณพร้อมแล้ว เราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปก็ได้นะครับหรือบันทึกและออกก็ได้หรือลบทิ้งก็ได้แต่นี้เราจะดาวน์โหลดไว้นะครับเราก็จะดาวน์โหลด เราก็จะดาวน์โหลดเก็บไว้รอสักครู่ ก็วิดีโอก็จะเสร็จเรียบร้อยนะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยจะเป็นวิดีโอ MP4 นะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงไหนก็ได้นะแล้วเราก็มาตั้งชื่อตรงนี้หน่อย นะงานนำเสนอ เรื่องอะไรก็ว่าไป Recycling นะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็ไปออกจากเราก็คลิกที่หน้าหลัก นะ แล้วก็ สำหรับว่างานของเราก็จะอยู่นะเนี่ยงานของเราก็ยังอยู่นะครับแล้วรอสักครู่มันก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยเป็นหัวข้อเป็นเรื่องอะไรเนี่ยมีรูปภาพขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็คลิกที่ออกจากระบบ ออกจากระบบเสร็จแล้วอย่าลืมออกจากตรงนี้ด้วย Google ด้วย นะตอนนี้ก็จะพยายามย้ำอยู่เสมอนะครับว่าให้ออกแต่แล้วเราก็ไปดู ที่เราดาวน์โหลดเก็บ เมื่อกี้งานของเราสักครู่เห็นไหมครับเราก็คลิกตัวนี้ ลองดูซิอันนี้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเราเพิ่งตั้งชื่อหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้ว เราก็ Open เราก็ไป ทดสอบผลงานของเราซิ
เริ่มการบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยวินาทีตรงนี้ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆว่าหน้านี้
เห็นไหมก็จะเป็นรูปผู้บรรยายปรากฏอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมครับ
บอกเริ่มต้นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของรีไซเคิล
โอเคนะครับก็เป็นอัน
นะครับเราก็บรรยายไป
เสร็จสิ้นนะการ สร้างวิดีโอ นะครับการสร้างวิดีโอ ประกอบการเรียนการสอนโดยให้เห็นหน้าผู้สอนหรือผู้บรรยาย ด้วย Canva อย่างง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋านะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อไปนะครับสวัสดีครับ